สวัสดีครับไม่นึกว่าจะพบกันเร็วขนาดนี้นะฮะก็ผมนายการเดียนอีกแล้วนะฮะก็เมื่อวานเครียดครับวันนี้ไม่เครียดนะไม่เครียดเพราะฉะนั้นเราก็มาปลดปล่อยอวัยวะดีกว่าตอนนี้ก็ ฝนตกพรำๆนะครับ ฝนตกพรำๆเพราะเป็นพิธีนะจ๊ะก็ระวังเป็นหวัดกันนะฮะถ้าเป็นหวัดแล้วก็มาฟังเพลงนี้นะครับรับรองจะหายหวัดนะครับเราก็เข้าสู่โหมดเดิมว่าโหมด hard นะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า Labamba นะ ร้องไม่เป็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงฮะ ผมรับรองว่าพวกคุณไม่เคยฟังนะครับแต่ใครที่เคยฟังแล้วร้องตามได้ร้องตามนะฮะ รับรองว่า จะไปประกวดเดอะสตาร์เร็วๆนี้แหละฮะ เดอะสตาร์69เร็วดีวะ แม่ เร็วๆเร็วๆช้า เฮโด เฮ้ย ดึงดึงดึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บาลาบาลาลาลาบา พาลาบาลาลาลาบาเซเดเรเซอายาบากาตาลาบาตกราเซีย Una como se llama gracia ปามีมิตายังไม่ตัดว่าอะไรบา ยาลมันมาอะไรบาพอมิเนเซโปรเดเมเนเซเรฮาบอเรเนเซ มันมารายาราไนกา ยามานาซอยนาวะฮันนามันกเตเบชิเนโรมกชินาโม อายิโนโมโต บา ลามบาบัมบา บัมบาบัมบา บัมบาบัมบาลาบาลาลาลัมโบ บาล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 ัมบาเซนเมเนเซอาตินมาตรเมตรเนปตราครึมตรมันตรตาปตรตมมตรติงกุงอาลมุสตรตปตะ ฟล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 99.69 FM นะครับผม พบกับเพลง labamba พาลาเบลา labamba เมเนซีเอาทรเมตรบัมบา เฮียมัว มานามาเสกราเซียนาเมโอทรมาตรเมนกราเซีย พาลาลาลายาราไนกา ยามามามาอายาราไนกาเมเนเซอาเดมตรเมเซโพเนเซีย บัมบาบัมบา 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึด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  ฮิฮิ อะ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  ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับผม 99.69 FM นะครับพบกับ DJ Guardian นะครับผมก็วันนี้เรามาฟังเพลงจบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ไปรับประทานอาหารกันเถอะครับ เย็ดโด